สถานีเอเชียอัปเดตขอเชิญท่านผู้ชมร่วมเป็นเกียรติสู่กิจกรรมท่องเที่ยวและทัศนศึกษาด้วยบริการสุดพิเศษโดยเรือสำราญสตาร์ครูซหนึ่งในความภาคภูมิใจของชาวเอเชีย เปิดประตูสู่ดินแดนแห่งจีนกวางตุ้งด้วยโปรแกรมการเดินทางสามประเทศมาเก๊าฮ่องกงจูไห่ สัมผัสบรรยากาศการเดินเรือแห่งน่านน้ำระหว่างประเทศสู่ท้องทะเลจีนใต้กับความหรูหราและทันสมัยบนเรือสำราญระดับโลก เที่ยวชมอ่าววิกตอเรียพีคหาดลิพัทเบย์นมัสการเจ้าแม่กวนอิมเที่ยวชมเดอะเวเนเชียนรีสอร์ท สัมผัสธรรมชาติสู่ยอดเขาฉือจิงซานโดยกระเช้าไฟฟ้าณเมืองจูไห่ พิเศษสุดชมการแสดงโชว์ราชวงศ์ชิงอันยิ่งใหญ่สุดอลังการ พลาดไม่ได้ หกถึงเก้า สิบสามถึงสิบหก และ ยี่สิบถึงยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นี้ ในราคาพิเศษสุดสำหรับชาวเสื้อแดงโดยเฉพาะเพียง หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท สอบถามรายละเอียดและสมัครร่วมเดินทางได้ที่ โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สาม สี่ เก้า หนึ่ง แปด สอง ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สาม สี่ สาม หก แปด สอง ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สาม สี่ ศูนย์ สาม แปด สอง และโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สาม สี่ ศูนย์ สาม สอง แปด หรือขอรายละเอียดการเดินทางได้ที่อีเมล Asiaupdatetravel แอท จีเมล ดอท คอม